สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแบบจะพาทุกคนมารีวิวเป็น หัวลากละกันเนาะไหนๆเราก็แบบว่าเขาเรียกไงนะเป็นพ่วงแม่ลูกมาหลายคลิปแล้วแต่รอบคลิปนี้นะคะ
ใช่ครับ
จะเป็นหัวลากที่เพิ่งเข้ามานะคะแล้วก็ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือเป็นตัว UD Escort นะคะ 390 แรงม้ารถปี 63 นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับราคาไม่แรงเลยค่ะลูกค้า ราคาจะอยู่ที่ 1,250,000 บาทนั่นเองนะคะเย้เบาไหม
นี่ เบาเบาราคาเบามากคันนี้ก็เลขไม่เยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
แต่สภาพแบบ สภาพแบบ รถเรียกว่า4-5 แสนโล
สภาพดูดี
ดูแลรถดีมากนะ
แต่ว่าคนขับดูแลรถค่อนข้างดีเลย
ใช่ดูแลรถดีมากเลย
นะคะ ก็สำหรับราคานะคะ1,250,000 บาทนะคะ งบในการออกรถจะอยู่ที่ 300,000 บาทพร้อมประกันนะคะ ก็ส่งงวด48 งวดเนาะอยู่ 29,000 นะคะ ส่วน 60 งวดจะอยู่ที่ 24,000 ต่างกันอยู่ประมาณ 5,000 บาท
อ่า
เลือกกันเองว่าจะเอา 4 ปีหรือ 5 ปีนะคะ
ตัดสดเลยก็ได้นะราคาลงได้อีกนะ
ถ้าสดก็ลงได้อีก
นะครับ
แต่ไม่บอกราคานะว่าสดแล้วลงได้อีกเท่าไหร่
ต้องมาคุยกันที่หน้าร้าน
มาคุยเอง <laughs> อ่ะมา
ใช่ต้องมาคุยที่หน้าร้านนะ อ่ะ พามาดูตัวรถบ้างตอนนี้สตาร์ท ไว้เพราะว่า
เนื่องจาก
แบตเตอรี่ไม่มีไฟ
แสดงว่าคันนี้ถ้าขายไปปุ๊บเราต้องเปลี่ยนแบตใหม่ปั๊บ
ใช่ครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้นะครับคันนี้ก็มาก็เก็บ ใส่ช่วงล่างนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ชุดแต่งโครเมียมนะเพราะว่าตัวนี้ Escort ตัวนี้ไม่มี ชุดโครเมียมมาใช่ครับ แล้วก็แก้ม ใช่ใส่ช่วงล่าง
เราพ่นกระทะร้อนแล้ว
ใช่พ่นกระทะล้อแล้วครับเพราะว่ายางติดรถมาเลยไม่ได้ทำเลย
ยังดี
ใช่ครับยางดีมากนะครับ ตัวรถก็สวยเลย
ได้
เดี๋ยวพามา
อันนี้ใส่ด้วยปะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ใส่ด้วยเหรอ
ใส่ครับใส่
อ๋อ
นี่ใส่แล้วก็ตัวนี้
นี่
ทีนี้ก็ใส่นะครับ นี่ฟังเสียงเครื่องเลย แบมลองเร่งดูหน่อยไหม เดี๋ยวลอง ขับดูเลยเดี๋ยวพาไปดู สภาพรถต่อนะครับ เนี่ย สวยมากนะ เครื่องดีไม่เดี๋ยวเราพาลองขับดูไหม
ลองขับก่อน
ไปเดี๋ยวลองขับดูก่อนไหม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวลองขับกัน
ใช่ใช่ครับมา ลองขับบนเต็นท์สักรอบไหม นี่ให้ดูสภาพภายใน ดูดิ รถ750,000 กิโลนะ เบาะขาดนิดเดียวอะเบาะแท้ด้วยเนี่ย เบาะแท้เบาะนอนนี่รู้สึกว่าเขาได้นอนหรือเปล่าเบาะนอนเนี่ยดูดิ รถ750,000 กิโลเหมือนรถ
ไม่แต่อันนี้ก็ยังมีแบบอย่างเงี้ยอยู่อ่ะ ดูดิ
ตัวนี้น่าจะไม่นั่งไม่เคยนั่งนะตัวนี้ก็ได้ซักนิดนึง นะครับสวยเลย ภายในกริป นี่
จริงแม่บ้านเราก็ทำความสะอาดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะแต่ก็ก่อนออกก็ทำอีกแหละ
ใช่ครับ ครับดูเลขใหม่
ฟัง
750,000กิโลจริงนะครับเนี่ยใบ service PM นะครับ เนี่ยรอบ ตอนนี้ก็ถึงรอบ service แล้วนะ เพราะว่าใบมันบอก740,000 749,000ตัวนี้มัน750,000แล้วเกินมาแล้ว
พี่ไม่เปิดแอร์เนาะ
เนี่ยคันนี้ก็เข้าศูนย์ตลอดนะ ตอนนี้เข้าศูนย์โคราชมานะครับ
แอร์เย็นนะ
อ่ะเย็นเย็นเย็น
เย็นเย็นเย็นเปิดซะหน่อยเปิดซะหน่อย
ภายในสวยดูดี หลังคาก็มีลำโพงนะ ติดลำโพงมามีพัดลมด้วย
ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้นี่มีปุ่มด้วย
อ่ะเปิดเปิดร้อนร้อนไม่ใช่เหรออ๋อเย็น
ตกแต่งแบบใช้งานได้นะ
เย็นเนอะ
ไฟ
เย็นหัว
โอ้ไฟในเก่งดูดิ เขาถ่า
โอ้ยเย็นปิดเถอะปิดก่อนไม่ได้ยินเสียงคน
ฮะ เนี่ยไฟในเก๋งสว่างจ้าเลย
อ๋อเหมือนเขาต่อจากอันนี้ไป
นี่ ไฟลำโพงต่อลำโพงเอ็นใช้งานดูแลดีมากคันนี้นะคนขับ
เออพรมไอ้ตรงด้านบนนี่ก็ถือว่าไม่เลอะนะไม่เลอะเลยอ่ะ
ไม่ เนี่ยดูแลดูดีมากคันนี้ยอมรับคนขับเลยคันนี้
สภาพค่อนข้างดี
นะ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างต่อเดี๋ยวมาลองขับกันมา
เนี่ยคู่มือการใช้รถ
อ๋อยังอยู่เหรอ
เห็นเมื่อกี้ตัวนี้
อ๋อเก็บในรถนะ
อ๋อใช่
สวยเลยอ่ะ
ยังมียังมี
จับกล้องไว้
อ่ะมา
เราลองวนรอบสักรอบ ก่อนที่พาไปดูรายละเอียดรถก่อน ไป นี่ออกตัวนิ่งๆได้
ถ่ายพี่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะ
อ่ะนี่ดูทางสิ
ลูกค้าจะตกใจไหม อ่าโอ้ยแอร์เย็นอยู่นะ
อันนี้ตอนนี้อยู่ในโหมดเกียร์
เกียร์อะไร
AD เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
นะอยู่ในโหมด Eco
เกียร์ออโต้ในโหมด eco
การ change เกียร์ก็ดีนะ
เออ
ดูแลดีนะ ลองวนเต็นท์รอบนึงนะเนี่ย
ได้ได้ได้เลยพี่
เลี้ยวซ้ายอะไรใช้ไปได้เปล่า
ได้ไหมไม่ได้ พี่เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไหนนะ
ได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆนะ
สายเงียบอยู่แล้ว
ค่อยๆ เออ ได้ได้
นี่เต็นท์เรามีที่รองรถนะเนี่ย วนอ้อมเสาไฟเนี่ย
อุ๊ย มันก็แคบไป
นี่ไงอย่างนั้นก็ได้
หัวลากหัวหนึ่งอะได้
ตัวนี้ได้ตัวนี้เกียร์6เกียร์8แล้วเนี่ย8แล้วเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวลองดึง engine brake พักเบรกนะนี่คันเดิม พักเบรกทำงาน
อ่า
โอเค change เกียร์ลงละ
โอ้โอ้โอ้ไม่รู้จะแพนกล้องไปตรงไหนเดี๋ยวนะ สั่น โอเค
ตอนนี้นะ
จอนี้ก็ได้
เอาของ
โอเคนะ ถือว่า
นี่ change เกียร์ลงตัวนี้เกียร์ 3
เออ ไอ้สาย
เบรกกดเกียร์ว่าง เลือกเบรกมือ
โอเคค่ะท่านคนขับ
มาลงรถดับเครื่อง
เอาไปแล้วพี่
มาดูหน้ารถ มา อ้าวลงมา
โอ้ไอเราก็นึกว่าจะถือกล้องลงก็ให้หนูถือเนาะ อ่ะดูภายในจากฝั่งนี้บ้างนะคะ นี่เลย ภายในจากฝั่งนี้เบาะสวยนะ
ใช่เบาะสวยแบบเบาะเดิมนะ
เออ
มา
อ่ะ เอาไป
เจอกัน
ลงไม่ได้ใช่ไหม
มาดูรายละเอียดตัวรถกันบ้าง คันนี้อยากจะบอกว่าโอ้ ดูแลรถดีมากเลยยอมรับเลยเรียกอาจารย์แล้วดูรถ ดีมากคันนี้ คือตอนมาคือขัดสีหัวแล้วก็ เก็บแค่ตรงนี้เองเดียวนะเก็บสีแค่ตรงนี้บันไดหน้าแค่นี้ ส่วนตัวนี้ไม่ได้เก็บเลยนี่ก็ใส่แค่ชายล่าง ยางก็ติดรถมาเนี่ย หัวเดิมบางเลยนี่สติ๊กเกอร์เดิม
แต่สีจะหมองนิดนึง
นะ อ๋อ มันก็ตามใช้งานเนาะ
ตามการใช้งานแหละรถตั้งเกือบ5
เนี่ยยังมี ชื่อบริษัทเก่าอยู่เลย
ปีอ่ะ
ใช่มีสติ๊กเกอร์เดิมไหม
5 ปี5 ปี5 ปี ปี 53
หน้าเดิมๆครับผมหน้าเดิมเลย ป้ายอยู่ดีอยู่นะ เดิมๆแอร์เย็นเครื่องมือยกบล็อกหัวอยู่ครบนะ ดูดิ
รถเข้าศูนย์ตลอดใช่ไหมก่อน
ใช่เข้าสู่ตลอด ในการแมลงยังไม่ขาดเลยนะ
นี่ตัวนี้ยังอยู่เลย
บล็อกยกหัว
ปกติหายไปแล้ว
หายไปแล้ว ตัวนี้เป็นหลอดไฟเขาเปลี่ยนเป็น หลอดเป็นซีนอนหรือ LED วะเนี่ย ไปหน้าดูดีดูดีนะ
อันนี้เอาลงเลยไหม
เอาลงเลยครับลงเลยนี่ประตู นะ ภายใน ฝั่งข้างนี่ก็เดิมนะ หมวกนี่ก็คือเป็นไฟเบอร์สี คนละสี กับหัวนี่คนละสีกันอยู่แล้วนะครับ ท่อเดิมนะไม่มีขาดเลยนะ รถ700,000 โลไม่ขาด คัสซีเลียมนะ เนี่ย
สภาพรถสวยเลยแหละ
สี่เหลี่ยม อันนี้ล้างมาแล้วนะ สีเลี่ยมๆเลยนะ บางโคนล้อนี่บอกเลยเนี่ย สีเดิมไหมเนี่ยของเดิมเนี่ยเป็นสีเทาเนี่ย ยางรัดหายอย่างเดียว นะครับ แต่ว่าไฟท้ายเราสั่งของมาใส่ใหม่เพราะว่าเขาใส่บางโคลนใหญ่มาตอนมาบางโคลนใหญ่มันเป็นไฟ แต่งไฟดวงเล็กๆนะก็เลย สั่งเป็นของUD
แต่เดิม
ตรงรุ่นมาดีกว่า นะครับจะ
สวยกว่า
ได้ครับเนี่ย สวยมากเลย เนี่ยรถ700,000 โลดูดิ มืออาชีพจริงอะ สกี้ยังไม่อะไรนะ
ไม่โค้ง
ไม่
ไม่ขด
คดไม่งอนะ
เออ
เนี่ยตัวเนี้ยเหมือนแบบ เขาดูแลรถดีมากเลยนะทะนุถนอมนะ ปกติหางหลุดหรือว่าเวลาเสียบหางเนี่ย ดันนี้ขึ้นเนี่ยตัวนี้พังก่อนละ เนี่ยสกีไม่พังเลยสามเหลี่ยมพัง
ใครได้คันนี้ไปนะคะถือว่า ได้รถสภาพดีๆไป
ใช่สดมากคันนี้
เออ
ดูดิบางโคนเทเดิมนะ ยางสภาพดีนะครับ สดนะแต่แบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตอนมาไม่มีไฟ เกียร์ฝากยังอยู่นะ เกียร์ฝากมีอยู่
อ้าวคันนี้ก็ adapt ไปใส่เป็นระบบดำได้
ได้ติดดัมได้เลยนะ
เพราะว่ามีระบบเกียร์ฝากแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
นะคะ
เนี่ย หัวเก่งเดิม มอเตอร์ยกหัวก็ใช้ได้ปกติครับลองยกแล้วใช่
ปกติใช่ไหม
ปกติยกได้นะครับ ราคาย่อมเยาอยู่ดี
ไม่แรง
แรงดี
ล้านนิดนิด
ร้านนิดๆด้วยนะ
ดันสดลงได้อีก
ใช่เนี่ยไฟแนนซ์ก็จัดได้นะ
ได้แต่ว่า UD มันเป็นแบรนด์รองอะเนาะมันก็จะดาวค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะก็ดาวประมาณ200,000 300,000พร้อมประกันนะคะราคาเท่าไหร่นะที่เปิดไปในหน้าร้าน เมื่อกี้ต้นคลิป
2เอ้ย 125
1,250,000 บาท
ใช่ครับ
ดาว200,000ไม่รวมประกันใช้งบ300,000รวมประกันส่งค่างวด60งวดอยู่24,000นะคะเอานานๆไปก่อนแล้วกันเราจะได้ผ่อนเบาๆ
ใช่ ครับผมนี่ ชุดแต่งโครเมียมนี่คือมากับเจ้าของเก่านะ เนี่ย พวกฝาครอบ ดาวพวกนี้ดาวเนี่ยติดมากับรถเลยนะ เราไม่แต่งเพิ่มนะเรามีแค่ ใส่แค่ ชุ
ด้านข้าง
ดโครเมียมของเอสคอร์ตตัวนี้เอง
อันนี้ อันนี้
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้
พวกแก้มพวกกาบประตู
สายล่างเพิ่มนิดนึง
ใช่ครับ
จบ
ตัวนี้ของใหม่ก็เป็นหมื่นเลยนะแต่นี้เราสั่งของเทียบมา ก็ใช้กันได้แต่ว่าเวลาใช้ก็
ไม่ได้
จะลำบากนิดนึง นะครับต้องติดกาวหน่อย นะเพราะโค้งอะไรมันเข้ายาก นะสภาพ สวยราคาย่อมเยาสำหรับ UD คันนี้
ใช่ ใช่ใช่
แนะนำเลยคันนี้ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ UD นะเวสเตอร์
ใช่ค่ะถามว่า UD คันนี้สามารถเอาไปใช้กับหางแทงน้ำมันได้ไหม
อุ้ยสบาย
ได้เนาะเพราะมีเกียร์ฝั่งอยู่แล้วเราก็ไปใส่ระบบเพิ่มนิดหน่อย
ได้เลย ใช่ระบบเราก็มี
อ้าวมีอีก
ระบบPTO เรามีเอาน้ำมันนะครับ
อ่า ใช่ นะคะ
นี่ติด ได้เลยหรือจะคู่หางซีมีดำเราก็มี
มี
จับคู่ไปเลยก็ได้
ใช่ป้ายแดงก็กำลังจะมาแล้วของสาม
ครับ
ใกล้จะได้มาอีกแล้ว รอเขาประกอบเสร็จ
ใช่ครับนี่ สวยกิ๊บนะอันนี้ภายในภายนอกดูแลดีนะ ดูแลดีมากจริงๆคันนี้ยอมรับเลย
อ๋อเล่า เรื่องตอนมาให้หน่อยตอนล้างรถอะ มันมีอะไรมากับรถอะ
อะไรเอ่ยเนาะ
งูไง
อ๋อใช่ใช่ใช่มีงู
เออ
จอดนานเลยมีงูตกมาเปิดกระจังหน้าปุ๊บงูตัวเล็กๆตกมากับรถ
นิดนึง เดี๋ยวรอบนี้นะลูกค้าไม่เลขทะเบียนก็นี่แหละ390นี่แหละ
อ๋อใช่ใช่เลขทะเบียนเก่าอยู่ในบนรถ
เออ ใช่
พอดีถอดออกนะครับ นี่
ต้องตามสักนิดนึงรอบที่แล้วก็ซื้อแหละแต่ว่า ยังไม่ออกไง
ป้ายทะเบียนเขามันลงท้ายด้วย604คันนี้
อ๋อ
แต่เลขออกที่แล้วมันเป็น6ไอ้05
อ๋อเออต่างกันนิดเลขเดียวนี่มา
50 ใช่เลขเดียวเลขเดียว
เราก็ลืมซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ค่อยบ้าเลขเลยเราสองคนนะไม่ค่อยบ้าเลย
ไม่ทันแล้ว <laughs> เนี่ย ภาพ
อ่ะก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเชคแชมป์มอเตอร์ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถในร้านไม่ว่าจะเป็นหัวลากหางแท้งน้ำมันหาง semi dump หางพื้นเรียบหางก้างปลานะคะ หรือว่ารถพ่วงแม่ลูก สามารถทักไลน์มาได้ค่ะไลน์จะเป็นไลน์ ID นะคะ ตัว @187klmoh นั่นเองนะคะ ส่วนเบอร์โทรก็จะมี 2 เบอร์เหมือนเดิมนะคะ เบอร์จะเป็นเบอร์ 0835954428 ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์ 0946291494 เบอร์พี่ทิพย์นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ